ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ
แมท ภีรนีย์เผยภาพพรีเวดดิ้งสวยหล่อเหมาะสมกันมากๆ ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับคิวสละโสดของนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ หลังจากที่ถูกแฟนหนุ่มเฟรม ภีมเดช ศิวพรพิทักษ์คุกเข่าขอแต่งงานที่ประเทศนอร์เวย์ ครั้งล่าสุดที่แมทบินไปหาคุณพ่อที่นั่น โดยล่าสุดวันที่ 23 กรกฎาคม แมท ภีรนีย์ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมพร้อมเผยภาพพรีเวดดิ้งที่ว่าที่เจ้าสาวเจ้าบ่าว ที่ดูสวยหล่อเหมาะสมกันมากๆ พร้อมแคปชั่นเขียนไว้ว่า เปิดรับการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งภาพเซตนี้ของแมทเฟรมใครเห็นก็ต้องว้าวให้กับทั้งคู่โดยเฉพาะแมท ภีรนีย์ที่ไม่ใช่ความสวยแต่ยังเป็นชุดเจ้าสาวที่เซ็กซี่มาก
สบู่ขิงน้ำผึ้งสมุนไพรแท้100%สารสกัดจากธรรมชาติ ขิง กระชายขาว น้ำผึ้ง ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส กลิ่นหอมติดทนนาน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใด รอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ